จบจากคู่ทันด้ามาต่อคู่ OG ครับผม
It's on now, Jex. Hope we enjoy the show.
จีไปครับไล่วิสเปอร์ไปครับ โอ้สตอมเหยียบมาผมแล้วก็อาเพียวสตันทิ้งไว้ก่อนฮะหนีจากนั้นอิงสเวลอิงสเวลไปเกี่ยวนั่นไฟมอนครับไฟมอนก็โดนดับเบิลเดทไปฮะรัวๆไม่รอดครับ นั้นอารีพยายามจะเทรดครับปั๊มไฟรี่ไฟเออร์มา ดับเบิลเดทปาดไปเอาจะตายเองนะวิสเปอร์แต่ว่าเพียวต้องดึงไว้ก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวคูลดาวน์ดับเบิลเดทวนกลับมาจะแตกเองฮะ แลกหมัดกันมันๆครับแยกย้ายก่อนฟาร์มต่อฮะ เอาเรื่อง ซ้อมไปดับเบิลเอทอีกอ้าฮะ จะแวะเก็บทางด้านฝั่งโลตัสครับผมเรียบร้อยฮะ คิลลิ่งโลตัส ไม่ได้ครับนี้ ถ้า line up นี้โอเคแล้วก็ต้องให้เวลาซ้อมกันหน่อยฮะ เพราะว่า เปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆก็ meta ไม่ลงตัวสักทีครับเพราะว่าก็เล่นแบบเดิมอยู่แล้ว ออสลักชนครับอัดไปฮะใส่นั่นท็อปสันเรียบร้อย Sticky Bomb แล้วก็ Blast Off ต่อฮะ อิงสเปลเคลือบใส่วิสเปอร์ครับเดินไถคืน ไม่ถึงครับผม โอ้ยแต่ถึงตัวนะครับเบรกเฉยเลยครับทางด้านวิสเปอร์มั่นใจเพราะว่ามีวอร์ดดักอยู่ด้านหลังครับเขาเลยไถต่อฮะ ไวมอนแตกพ่ายครับ แต่แท็กซี่ไปหยุดไงแท็กซี่นึกว่าไม่มีวอร์ดนะก็เลยแวะเวียนซะหน่อยแต่เซนทอร์พี่แก react react stun ไวนะ เออเดชช็อตดักนั่นบีเซียมจะลงไปเก็บ rune ครับ แต่เซฟก็เฝ้า rune ช่วยครับเก็บ invis ไปได้จังหวะนี้วางทางด้านเดอะคอลลิ่งครับ โดนอิงสเวลบีบเข้าไปในคลาสละลายฮะ
With the scan.
ยกยับไปแล้วก็แบสซอฟต่อฮะ ซอฟเปอร์แทงอัดไปที่อาริ แรมเปอร์เหยียบไล่ๆครับจังหวะนี้ คอลลิ่งโซนก็ออกหน้าเจ้าของฝั่งไวมอน ตามหรือเปล่า ตามนั้นอารีไปไม่รอดครับอารี เออโอ้บอร์ดสองเห็นด้านอาเพียว พาวเวอร์ช็อตเปิดไปวันนี้ครับสองเฟสป่าแล้วก็สตันหยุดไฟเบรกแสนนั่นไฟวิสเปอร์ แล้วนี่ครับ มูต้าผมโดนเข้าโถมไปโอ้แต่ด้านฝั่งสเปนก็เคาะคืนครับใส่เซนทอร์ขึ้นมาฮะ แลกกันครับผมตอนนี้โซเฟสปาดไปก็เจอซอฟเคิลแทงครับเจอนันทบสัน แตกไปก็อารีส่วนด้านโดของฝั่งไวมอนจัดการเซฟไปด้วยครับ เอาละครับสกอร์เริ่มสูสี OG นี่เสียไปสามตัวนะ ทางด้านฝั่งทนด้านี่เสียไปแค่ตัวเดียวฮะ จับล็อกบาร์ครับผมโครโนสเฟียร์ครับ อาร์ พี หรือเปล่าเอ่ยทางด้านตัวของฝั่ง เอ็ม ซี อาร์ พี ไปก็เท่านั้นครับโดนเต็มระบบขนาดนี้ เริ่มบีบกลับคืนบ้างครับซันด้าผมไม่ยอมปล่อยให้นั่นฝั่ง OG ครับบุกอยู่ฝ่ายเดียว ดีนายทิ้งไปครับ บี ซี เอ็ม ออนสลาเข้ามาจังหวะนี้ติดเดอะคอลลิ่งครับผมยังไงก็กดทรัปเปอร์ไม่ได้มุมอร่อยแบบนี้มุมแคบครับโรลลินเดอร์กวาดคมๆใส่ ทางด้าน บี ซี เอ็ม โอ้ถึกเหลือเกิน ถึกเหลือเกินซอนเคิร์ปิดงานไม่ได้บอส่วนยูริกิเข้ามาพอพิกสเวลครับแช็คก็ช็อตผูกไว้จังหวะนี้เซฟแล้วยังไงดีครับไวมอนโซนด้วย proximity มาติดไทม์ล็อกครับผมท็อปสันหนีไม่พ้นนะยูริกิเกี่ยวได้ครับ
Tower is under attack.
โดนมาจังหวะนี้ครับทางด้านโดของฝั่งไวมอนครับเรียบร้อยฮะ แต่ค่ายผม
Top tower has some radiant-shaped problems.
ไฮมาบีครับผมเบรดเมลฮะ
Bottom tower
แล้วก็เป็นทางด้านของ Eternal Shout เหรอ อุ้ย สตาร์ทเครื่องมา ฝั่งนี้กระโดดสวนไปเลยครับแล้วก็ power shot ปิดครับยายมอย เรียบร้อยครับยายมู ยายมูยายมอยนายคลาสครับล่วงนะฮะ
tower is under attack.
ผู้ซ้อมเหยียบเปิดไปแซมฮีดครับ เหยียบย้ำต่อใส่หน้าฝั่งท็อปสัน ท็อปสันไม่รอดครับผมไล่ตามต่อที่เอ็นไวมอนครับเจอโซบลายผูกไว้ครับ วางระเบิดตามทางบอก proximity mine แล้วลูนออกมาเป็นชิลครับผมเก็บไปก่อนครับนายคลาส วางเดอะคอลลิ่งไปส่วนนั่นฝั่ง บี ซี เอล กดอัพรอครับแล้วก็ถอยครับพร้อมแชมเบอร์
Dire's bottom tower is
ต้องบีบพื้นที่เฟเลสวอยด้วยครับสกีเวอร์กระชากเซฟมาเซฟกดทางด้านฝั่งวินลาและแช็คเกอร์ช็อตไปอิงสเวลแล้วฮุสตอมเปิดย้ำต่อไซเลนเปิดที่ด้านแมกนัทแมกนัทเอ็มซีไม่รอดครับ วิสเปอร์เนี่ยดัมเบิลเอ็ดคอร์รัวคิลลิ่งสปีสโมกมาครับตอนนี้ทันด้าสโมกแตกไป อาร์ พี รั่วเปิดมาสวยงามครับ กระชากย้ำลงต่อโรลลิ่งเดอร์มาโอ้โหท็อปสันกวาดหมดครับ เปิดแบบดุดันครับ เอ็ม ซี ครับเปิดสามแล้วครับ double kill ด้านฝั่งไวมอนนะ wombo combo ชุดใหญ่ไปแล้วครับทันด้า มาเดือดครับผม เอ็ม ซี ปักวอร์ดปุ๊บก็
Is Dire going to let that middle tower fall?
เอาปั๊บเลย อาร์ พี แบบตึงๆ
Radiant are scanning for enemies.
โคโนมาครับท็อปสันครับเจอนั่นฝั่งยูริกิดักเลยฮะ บี ซี เอ็ม จะเข้ามาล็อกช่วยผมยังไงต่อสเปน stun เปิดไปก็สเตนล็อกก็สเตนไว้ก่อนฮะแบรดอฟเหยียบกับคืนไปเลี่ยนฝั่ง บี ซี เอ็ม บี ซี เอ็ม เปิดเบรดเมลครับแล้วก็แทรปเปิลเหยียบแรงจัดเหยียบแรงเบิ่มเหยียบแรงเบิ่มยูริกิกระโดดมาอิสเวลเกี่ยวใส่ด้านเพียวอาเพียวโดนเกาะตีหรือเปล่าวิ่งออกไปได้ผมวอลคลายบอกแต่โดนออสลักโยกหลบออสลักไปฮะ วิ่งพลิ้ววิ่งพลิ้วพลิ้วกว่านี้ บิสฟิลใส่เลยครับทางด้านยูริกิฝั่งนี้ power shot ลากของเขาใส่ในคลาสครับเรียบร้อยไปเซฟครับผมรอเปิด Shackle Shot สะดุดไว้ใส่ทางด้านฝั่ง เอ็ม ซี แล้วก็ถอยกลับมาเซฟ รอเปิดคนแหลมเซฟโผล่มาจังหวะนี้โดนเซเลนและเอทรอสไปครับเรียบร้อยครับเซฟ ละลายอย่างว่องฮะ เปิดมาจังหวะนี้ครับผมดับเบิลเอ็ดไปครับแล้วชนย้ำลงต่อ power shot ปิดที่ด้านในคลาสครับเซฟ แล้วก็เหยียบเข้าไปใส่ไวมอนไวมอนไม่รอดครับเทคชี่ฮะ โดดมาโคโนใส่สองตัวครับขอบชีตไป อาร์ พี จับรวบสะดุดไว้ก่อนแต่เจอโซบลายคือครับกอนสเตนมาครับผมเผาร้ายจับยกโยกย้ำต่อยังไงดีครับโดนสะดุดรัวๆครับอาเพียวโรลินเดอร์ท็อปสันมาก็ชนครับสะดุดไปเหมือนกันแต่ก็ทำอะไรต่อไม่ได้แช็คก็ช็อตผูกอีกทีครับเซฟผูกสวยอีกครั้งใส่ใน เอ็ม ซี เอ็ม ซี ไม่ได้ขยับเรียบร้อยไปฮะ สบายๆครับช่วยกันแทงช่วยกันบด ได้จิตมาได้ทีมไฟต่อครับ OG เป็นเฟเลสวอยครับยูรกิถือฮะ มีเกมหนึ่งแอนติเมตอีกยังดีที่แบบยังพอได้โชว์หน่อย มาท็อปสันครับจัดการอารีไหม พิกออฟไปก่อน เอาไลจับยกมาครับ บี ซี เอ็ม อาร์ พี ครับ ไซเลนสวนไปครับ บี ซี เอ็ม บี ซี เอ็ม จะได้โฮกไหมได้โฮกได้เบดเมล เบดเมลอะไรไงครับมานามานาโดนแทงตัดจนหมดครับเรียบร้อยรอแข่งต่อตอนสองทุ่มครับเจอกับฮีนีนี่ทีมน้องๆโคโนเปิดมาจังหวะนี้ครับซัดลงต่อยังไงดีครับทางด้านฝั่งเซฟละลายไปแล้วโซบลายขึงไปครับ ทางด้านสเวนครับผมเลือดไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับซัดลงเน่งๆครับจังหวะนี้มีเอจิตเล่นครับผมยูรกิสเวนอาเพียววอลคายวิ่งไปก่อนครับส่วนด้านท็อปสันครับโรลลิ่งเดอร์ขึงไว้ให้เพื่อนกลับครับยิงมาจังหวะนี้กระโดดตีลูกบอลหรือเปล่าลูกบอลยังไม่หมดครับพุ่งกันไปต่อท็อปสันทางด้านในคลาสเข้าทวินเกตครับไปอีกทางฮะ หมดกันไปครับทางด้านเอจิส โรลลิ่งเดอร์สตาร์หรือเปล่าเอทอดึงจับล็อกไปครับ ได้ยินเสียงสเวนก็สเตนมาตัดแนวหลังพาวไลจับยกคาไปเลยครับโซบลายขึงอีกแล้วไม่ได้ขยับบอกแต่แบลสอฟเหยียบเข้ามายังไงดีไดโนเสาร์มันถึกเกินไปที่เอาครับต่อตัวอื่นครับโรลลิ่งเดอร์มากวาดครับท็อปสันชนเข้าไปที่เซฟเซฟก็สไลด์ออกไปได้ว่าตอนนี้เดี๋ยวทอดึงจับล็อกไว้ที่วิสเปอร์วิสเปอร์บอกได้ด้านฝั่งอิสเบลเครื่องกันไว้ต่อมูต้าผมกดอติไปเพียสเวลของผมแล้วโคโดสเฟียเปิดมาจะไปตีใส่นั่นเพียวเพียวครับผม บี เค บี อยู่เอาต่อได้หรือเปล่าแต่เดนช็อตทางด้านในคลาสเซฟไปได้ครับผมและ อาร์ พี เหยียบเข้ามาเต็มๆใส่ครับจังหวะนี้กระชากไปสกิปเปอร์ใส่วิสเปอร์วิสเปอร์ไม่รอดเซฟเปิดมาครับผมทางด้านเกลฟอนพลมผลักเข้าไปเพียวโดนนั่นยูริกิงัดหน้าหายไปเลยครับจังหวะนี้และยูริกิฟัดต่อใส่หน้าตัวของฝั่งท็อปสันไวมอนร่วงไปครับเทคชี่ตามต่อด้วยนายคาร์ดเคลี้ยงมาหินเต็มหัวไปครับนายคาร์ดล่วงออกไปอีกหนึ่งฮะ แตกพ่ายผมท่านฝั่งชันด้าครับจังหวะนี้ บายแบ็กมาเป็นเซนทอร์ผม ในทีมไฟครับ ส่วนทั้งฝั่งทีมครับ ชันด้าครับแตกสี่เลยฮะ วาง sticky bomb ลงไปเอ็นทรอสดึงจับล็อกไปแล้วก็ยังไงดี ขึงไว้ใส่หน้าของ บี ซี เอ็ม ไว้ก่อนฮะ ไพมอลบีสโรลลิ่งเดอร์เข้ามาครับ ดูเหมือนก็โรลลิ่งเดอร์ทำอะไรไม่ได้ดีครับและตรงนี้จับยกมาใส่ท็อปสันแล้วโซบลายขึงไว้ยังไงต่อดีครับท็อปสันท็อปสันโดนเต็มระบบแทมโบรเหยียบไปครับผมละลายครับท็อปสัน โลชาอีกหนึ่งนาทีสี่สิบวิเกิดฮะนายคลาสเข้าทวินเกตหนีขึ้นไปด้านบนฮะ ชาสเวนมีผลอะไรครับไอ้นี่ปะเกาะ passive เปิดมาครับสแตมพีชแบบ ชนไปย้ำต่อท่านฝั่งนายคลาสครับเรียบร้อย ด้านนี้พอร้ายดึงจับยกมาใส่ท็อปสันอีกระรอกครับ แบลซอฟเหยียบเข้ามาเกี่ยว proximity มาครับไม่สนใจครับเบดเมลลุยระเบิดกันไปครับโรลลิ่งเอนเดอร์พยายามจะสะดุดดิสเบิลครับทางด้านยูริกิครับแอคทีฟมาเป็น Amplify Damage ขอเน้นๆครอบลูกบอลหรือเปล่าฮะ ยังไม่กล้าจ่ายครับผมต้องคนเยอะกว่านี้ฮะ ร็อกโทปาเข้าไปครับผมทางด้านฝั่งเนี้ยอากานิมชาร์ดของไพมอบีส ฝั่งทางด้านที่ถอยเลยฮะ
Radiant
ถอยเลยครับผมกลัวโดนโคโนฮะ
Radiant's middle tower is under
ตีโรชานสบายครับทางด้านฝั่งยูกิครับได้ไป
Good job, Radiant. Radiant's top tower.
เอ๊ะไม่เก็บโรชานแบนเนอร์เนี่ยลืมครับ ของที่ถูกลืม โรชานแบนเนอร์ไม่ทำอะไรครับปักในเลนครับผมเวลา creep เราเดินผ่านจะเพิ่มเลือดเพิ่มโจมตีครับ Trample เหยียบกันไปกว่านี้ครับ Juggernaut ผูกไว้โอ้พี่ท็อปโดน pick off ฮะ เอาแล้วแบบนี้ขึ้นบ้านเลยหรือเปล่าครับทางด้านฝั่ง OG ฮะ สแตมพีชครับผม ไล่จี้เข้ามาครับทางด้านเท็กชี่ครับปล่อยเมาส์กันเลย ชุดใหญ่ ฝั่งด้านสเวนก็ได้ขี้ใหญ่มาฮะจะได้ตีหรือเปล่าอุ๊ยโคโน โคโนขอบชีส เขาเปิดด้านวอลคลายเอาเกาะพอดีครับแต่ว่าไม่สนใจครับยูกิลุยต่อเปิดร็อกโชมาแล้วก็พาวไลท์จับโยกไปหายแล้วครับอาร์พีเอล ล็อกดาวน์แบบนานๆแล้วครับจังหวะนี้ ร่วงไปครับอาร์พีเอล ชาร์กช็อตผูกไว้นายคลาสกดที่ด้านฝั่งนะเพียสเวลแล้วอืมผูกไว้จังหวะนี้ครับโซบลายครับยังไงต่อ อาร์ พี อาร์ พี เหยียบไปแล้วแล้วโรลินเนอร์ตัดด้านฝั่งเซฟเซฟดึงครับผมดึงรัวใส่แล้วท็อปสันม้วนครับม้วนหลบออกมายูริกิถอยกลับมาย้ำต่อครับจังหวะนี้ ด้านของฝั่งอาร์พีครับผมแตกพ่ายไป ก่อนหน้านั้นแล้วอีกห้าสิบวิถึงจะเกิดครับ โดดมาทำเดเลชั่นครับผมและตรงนี้ก็ทำการตี tower ต่อครับ OG ฮะ OG นี่ pick off เก่งจริงๆฮะแล้วก็ขึ้นบ้านกันต่อ ดันแล้วครับตรงนี้ ฮุสซอมเหยียบมาโดดคืนเลือดไปครับยูริกิออสลาก็มาครับฝั่ง บี ซี เอ็ม หน้าตัวของมูต้าถอยโดนจับโยกมาดีครับผมละลายไปครับไวบอลเทคชี่ครับตี tower tier สามย้ำลงต่อครับทีม OG โดนลงมาล็อกโทครับใส่ด้านฝั่งในคลาสครับ เอ็ม ซี กระชากสกีเวอร์เข้าไปสอดไปเข้าแทงมาท็อปสันแต่ยูริกิกระโดดกลับไปได้โดนอิกซ์เวลแต่มีเครื่องผมทางด้านฝั่งนี่ฮะ โอ้อิกซ์เวลครับเคลียร์ไปได้บอลแล้วโดดมาครับยังไงยึกยักครับทำเป็นเหมือนมีโครโนออสลักชนเข้ามาสามทรัเบิลเหยียบไปกดเพียรซิเวลแปลงร่างมายิงยิงยาวมาต่อกดกริมเมอร์หลบไปได้โปรยดันเข้ามาไล่ล่าตามบอกอาเพียวครับควักไข่ไม่ได้แล้วจังหวะนี้สเวนครับไม่ได้โบกไม่ได้โบกครับผม เฟเลสวอยครับก็มาอยู่ฝั่งนั่นท็อปสันครับออกลาด support แบบตึงๆแล้วตอนนี้ บี ซี เอ็ม เข้าค้ำแนวหลังเหมือนกัน บี ซี เอ็ม เราถอยกลับมาเฟเลสวอยยูริกิกระโดดเข้าไปแลกบอกยอมเสียจิตกันไปแล้วตอนนี้ บี ซี เอ็ม บี ซี เอ็ม แตกพ่ายยูริกิครับยังไงต่อเจอเชนซีซีเปล่าโดนไซเลนอยู่โดนไซเลนอยู่แต่กด บี เค บี สวนตีตีหน้าเพียวอาเพียวผมยังไงต่อโคโนเด้งมาพอดีครับข้อไปสี่ตัวตีเน้นๆใส่ทางด้านสเวนร่วมไปก่อนแล้วตรงนี้ยังไงดีช็อคเวฟดึงมาระเบิดยาลงไปใส่หน้าวิสเปอร์วิสเปอร์แตกพ่ายไปเอทอนดึงจับล็อกไว้ที่ยูกิยูกิได้เครื่องมาเป็นอิกซ์เวลและโซบายขึงสองขึงสองมาจากวันนี้แบลซอฟเยอะมากระโดดครับกดทางด้านฝั่งอิสเวลมาไม่รอดครับ เอ็ม ซี ไวมอนยูริกิตีย้ำต่อใส่ในคลาสในคลาสแตกพ่ายของทีมคิวก้อนไลยูรากิฮะ โดดมาโดดกลับโดดไล่ไปอยู่นี้ครับงัดหน้านั่นพี่ท็อปพี่ท็อปเรียบร้อยก็โดดไม่ได้ก็เจอตุ๊กตาแปะครับจากด้านกริมสโตครับ หมดโดงครับตอนนี้ทันด้าทีมไว้ ซื้อเกิดมาครับทางด้านพี่ท็อปพี่ท็อปบอกไม่ยอม โรลลิ่งเดอร์สตาร์มาชนไปมุมอร่อย มุมอร่อยมุมอร่อยงัดล้อมาจากวันนี้ด้านอารีครับผมกดกลิมเมอร์แล้วถอย วิ่งไปใส่แล้วเซฟเซฟเหลาบาแรกแตกแล้วเซฟก็ถอยเหมือนกันฮะ มีแต่ตัวพริ้วๆกันเลย ฝั่งทันด้ากำลังจะเกิดครับ แม็กนัทมาแล้วสเวนมาต่อฮะ ตัวของ OG ก็ถอยกลับก่อนครับไป reset ครับเติมเลือดเติม mana ฮะ เปิดมาครับผมเกลฟอร์สไปชนย้ำลงต่อไงครับ เก็บไปหนึ่งครับทนายคลาสไม่มีบายครับโซบลายจับขึงไว้ใส่ด้านฝั่งท็อปสันโดนเพาไลโยกโยกมาต่อเนี่ยบอลโดนไซเลนครับท็อปสันผิวไม่ออกครับโดนไซเลนติดแบบต่อเนี่ยครับแตกพ่ายกันไปบียอนกอนไลท์ครับผมยูรากิฮะแช็คกันช็อตผูมาแล้วโฟกันไฟไถแล้วครับเซฟไล่ไปด้านฝั่งไวมอนไวมอนสไลด์ไปยังไงดีโดนพาวเวอร์ช็อตยังรอดอยู่ครับ เอ็ม ซี จะเปิด อาร์ พี แต่นี่โคโนสวนไปเลยครับทางด้านยูรากิไม่สนใจข้อมาสองปิดเน้นๆใส่หนังกัน triple kill ไล่ตามต่ออาเพียครับผมโดน body block โดน body block โดน body block ควัก stun ย้ำอีกหนึ่งที double ปาดเข้าไป จี จี ครับ OG ชนะนั่นฝั่งทันด้าไปในเกมแรกฮะ บทสุดเลยครับผมถึงด้านฝั่ง OG ครับ ไฟกันมันมากครับคู่นี้ แลกกันมันหยดไม่มีถดถอย
Seconds.
เกมที่สองครับทันด้าครับปะทะ OG เกมแรก OG ชนะไปครับ
Five seconds.
มาดูกันเกมสองเป็นยังไง
I have a pretty good idea how this will all turn out, but you'll have to wait and see.
มาครับผม ชิวๆครับ ปั๊มฟาร์ม creep สบายครับผม skill แรมนั้นนายคลาสครับโดนขวานจ้วงฮะ แล้วโดน slow ต่อเนี่ยครับจากหน้านี่ฮะเซเทอร์ครับผม ทางด้านฝั่งแบงโกแล้วก็สตอปไอ้ กระชากมาสกิเวอร์ใช้ไปแล้วด้วยครับ โดนนะยูกิเคาะหลังไว้เอ็มซี ส่วนบังเคิลแทงมาอารี
Were you watching?
อารีไม่ไหวครับผม โดน สองหนึ่ง ไปครับ ด้านตัวของฝั่งนายคลาสก็ถอยครับ โดน slow จากด้านฝั่งเชน
If you're looking for Radiant's bottom tower, I stand believe.
Shockwave ดึงปาดมาคอใส่ครับ เอ็ม ซี ด้วยนะ อย่าทิ้งเลนพี่ เอ็ม ซี เลย พี่ เอ็ม ซี โดนหนักฮะ
Radiant are very friendly.
โรลลิงเดอร์ชนไหมครับผม ใส่หนักครับ ทางด้านฝั่งวิสเปอร์ร่วงไปฮะ มุมอร่อยครับ มุมแคบนะ เอาไว้หกครับ เพิ่ม damage กันสักหน่อยครับ Sharpshooter ยกมาจังหวะนี้ครับ stun ครับ เหยียบกันไว้เคว้งหินจะหยุดไว้ต่อที่ เอ็ม ซี เอ็ม ซี Shockwave ก็พยายามจะ slow ครับ แต่ว่ายูรากิครับ ก็เคว้งขวานไล่ตามมาต่อ เข้ามาคอใส่ไวมอน ขวานมาจ้วง ไม่ล็อกขา ไม่ล็อกขา ไม่ล็อก ไม่ล็อกสักทีครับ ถอยกลับดีกว่าครับ ยูรากิ วอลเช็คดึงมาครับ อัดเต็มครับ แล้วลาเวทเหยียบไปอเพียวละลายเรียบร้อยฮะ โอ้ชุดใหญ่
Dire don't look too scared of Radiant's top.
โรลลิงต่อมุมแค่มุมอร่อยฮะ อร่อยทั้งวันครับท็อปสัน
Is that how you separate the man from spirit?
บอลเข้าไปครับบอลนิ่งเปิดมาอีกทีครับ ด้านฝั่งนี้ครับบอลนิ่งซัดลงบุชแวกจับข้อไปครับเซฟจัดการท็อปสันมาเรียบร้อยเหมือนกัน จิวคาร์โรลลิงเดอร์ครับ บุชแวกครอบมาแต่วันนี้ Sharpshooter อัดเข้าไปครับบลัดเกเนตหน่วงไว้ออฮิลได้สวยครับเซฟ ฟื้นมาเล่นต่อบอลนิ่งแปะลงที่ไวมอน ไวมอนยังเวลน้อยอยู่เลยครับไม่มีซูเปอร์โนวา ปิดง่ายๆแล้วทำการตี tower เคลียร์ไปฮะ
Bid farewell to Dire's top.
มีตัวตีป้อมอย่างนั้นโทบลอดอยู่แล้ว Sharpshooter แล้ว trap ยัดไปครับตามรูบิกไม่ทันหรือเปล่าฮะ จิ้มใส่รูบิกทันพอดีแล้วอาเพียว ส่วนด้าน บี ซี เอ็ม เก็บ rune haste ไปฮะ จับล็อกเบอร์บุชแวกมา มีโคลาได้อัดทันเซฟไปบอลลิงสวนมาครับ โรลลิ่งเดินมาแบบนี้ครับโยกหลบนิดนึงครับ บี ซี เอ็ม แต่โดนชนอยู่ดีครับ damage น่าจะพอรับสันต้องถอยก่อนนะ ด้านนี้ครับตามเลยครับรอดึงใส่ไวมอนหรือเปล่า แปะแรมนั้นลงไปดึงใส่ด้านท็อปสันครับกาสลงไปแล้วลาเวียดเหยียบมาพอดีครับโดนสองตัวครับวิสเปอร์ เอาเรื่องจากครับแล้ว double kill ด้าน บี ซี เอ็ม ไล่ตามต่อ triple kill บี ซี เอ็ม ครับ โอ้โหต่อ combo ดีมากครับ วามนี้ครับ บี ซี เอ็ม ครับดัน creep ล่างไปส่วนโทรลอดก็ดัน creep ล่างต่อครับ แต่ทันด้าตอนนี้โอบเข้ามาครับ
Radiant's middle tower is under
จะ gank คืนซะหน่อย เฟดโบไปครับแล้วก็ ถอยก่อนนะไม่ได้ครับอาเรีย
Radiant's bottom tower is under attack.
แต่พลาด
Radiant structures are fortified.
ตีโทล่างครับ เอ็ม ซี นั้นนายคลาส บีบพื้นที่ฟาร์มโทลอดออฮิลครับเซฟ ทางด้านอาเพียวไม่สามารถที่จะจัดการได้แล้วโดนซัมมอนลุมตีก่อนแตกครับมีก๊าซบาร์ต่อจากวันวิสเปอร์ วิสเปอร์ครับโดนแทร็ปหนืดไว้ครับตามต่อไม่ไหว จิ้มไปใส่วิสเปอร์วิสเปอร์ถอยกลับก่อนฮะ
Radiant's bottom tower is under attack.
บอลนิ่งๆปาดไปครับไขอาเพียวแบบหนักๆดึงมาจังหวะนี้อาเพียวเรียบร้อยครับเกาะแตกอย่างว่องครับ summon ของเชนพิเซฟนี่ผิวจริงๆครับสกีว่ากระชากมาลาเวทเหยียบไปผมไม่โดนครับ จังหวะนี้ซูเปอร์โนวาเดินถอยออกจากซูเปอร์โนวาสบายครับทางด้านฝั่งวิสเปอร์ ลูบิกก๊อปปี้ลูบิก กิ้งมาครับตรงนี้ชนไปใส่ท็อปสันเกี่ยวมาได้สวยครับทางด้านอารี ด้านโดนของฝั่งท็อปสันแตกไปอาร์พีใส่หน้าป้อมครับผม ทางฝั่งนี้ครับโทรลอดมีแบทเทิลทานก็ยูริกิกดจังหวะสุดท้ายกว้างไปครับ เหนียวรัวๆใส่ด้าน เอ็ม ซี เอ็ม ซี ไม่รอดครับไล่ตามต่อที่ไวมอนไวมอนเจอบลัดแกเนตแล้วก็กราชหนึ่งทีแต่เกินไปครับฟีนิก เสียไปสี่ตัวครับทันด้าครับ ครับทางด้าน OG ไม่เสียเลยฮะโอ้ my god
To Radiant.
บอลนิ่งครับแปะใส่ท็อปสันครับลงอีกรอบวอลเซกดึงไว้ไม่รอดครับท็อปสัน บอลนิ่งโฉบมาในคลาสร่วมครับไวมอน ก็ไม่น่าจะรอดเหมือนกันครับปั๊มยิงรัวครับ บี ซี เอ็ม double kill อะไรครับวิกเกนซิกแล้ว โอ้โห วอเทคดึงเข้ามาชาร์ปชูเตอร์ดีตัวออกไปครับไม่พ้นครับ monster kill นั่น บี ซี เอ็ม เกิดมานี้ทางด้านนี้ copy skill ครับ ของฮูดวิงไปก่อนครับลูบิกได้เป็นบุชแบ็กครับ skill รวบ อาร์ พี ไปใส่ครับผมแล้วออฮิวช่วยยูกิไว้ยูกิครับ ควักลงต่อกับแบนดราแล้วตอนนี้เปิดไข่ยังไงดีครับได้ทางด้านฝั่งรองเท้าการเดียนฮิวให้บอกแต่ถอยไม่ทันครับ ยูรากิ นี่ไดป้อมสามก็เลยนะเดือดเกินไปหรือเปล่า แล้วบอลนิ่งมาครับผมดักหน่อยครับทางด้านท็อปสันเก็บรีเจเนเรชั่นไปแล้วท็อปสันก็บอกจะสตาร์ทเครื่องแต่ว่าสตาร์ทเครื่องไม่ทันโดนล็อกไปต่อครับด้วยด้านสมอ ไม่รอดครับพี่ท็อป
I bet that takes you back, Jack.
เหลาสบายใจครับตรงนี้ ทางด้านโอของฝั่งเอจิส
For enemies.
ตอนนี้ก็คายะแซงครับโอ้รวยจัดเลยสตอมขึ้นเป็นพลาสมาขวานเขียวต่อได้เลยนะเนี่ย อาร์ พี เปิดใส่ครับที่ด้านลูบิกก่อนครับผมกระชากมา บอลเนเนใส่ท็อปสันครับล่วงกับลูบิก เอาง่ายๆก่อนครับแต่ว่าทางด้านฝั่ง บี ซี เอ็ม ก็ทวงคืนไปครับจัดการฆ่าไวมอนแปะลงต่อที่ เอ็ม ซี บอลนิ่งต่อครับ บี ซี เอ็ม บี ซี เอ็ม นวดเน้นๆใส่สมอมาจากวันนี้เดินไม่ออกเรียบร้อยไปครับ เผอิญว่าสตอมมี rune haste ด้วยครับก็เลยวิ่งใส่สบายครับ
Jax thinks Radiant's bottom tower's about.
ใส่สมอมาครับ
He's wrong.
อัดพี่ท็อปหน่อยพี่ท็อปต้องตีสมอทิ้งก่อนฮะโหแล้วลาเวทเหยียบครับ โอ้โหโอ้โหแล้วใส่โคนไม่ให้ไปครับเอาจัดครับวิปเปอร์โอ้โห พี่วิปเปอร์ก็เอาสูตรใส่พี่ท็อปเลยนะ แล้วเป็น บี ซี เอ็ม เข้ามาทันพอดีด้วยครับ ด้านล่างนี้เจอ เอ็ม ซี ครับไซเลนเปิดไป นวดเน้นๆนวดให้หนักแล้วก็แตกพ่าย solo queue สบายครับ แต่ฝั่งทางด้านทีม OG บีบเข้าสามเหลี่ยมแล้วครับหรือเปล่าใส่ด้านเอ่อทุนด้า ผู้แชร์คอพิเซฟไปครับ เอคอช็อตบอลนิ่งมาแล้วไซเลนเปิดอีกทีครับดึงใส่ฮูดวิง ฮูดวิงไม่ได้ขยับก็เรียบร้อยกันไปกาชมาลงสมอได้ไหมไม่ทันสกิเวอร์ถอยไปก่อน ด้านโทรโชก็มาก็โดนไซเลนครับแถบเทมพลาครับ ด้านนี้ก็บุกสามเหลี่ยมมาใส่สมอไปที่ เอ็ม ซี ครับบอลเลนิ่งเปิดมาไซเลนหยุดไว้ต้องบิงหลบไปก่อน เอ็ม ซี ครับโดนเน้นครับโดนเน้นเรียบร้อยไปแนวหลังครับลุยต่อหรือเปล่าท็อปสันโรลลิ่งเทอร์ไปแล้วฮะ บอลนิ่งมาอีกทีครับ ใส่โคดิสเบิลไว้ก่อนครับทางด้านฝั่ง ฟินิกฟินิกไม่รอดครับไวมอน ใส่โคดิสเบิลมาไล่ตามต่อที่ตัวของนายคลาสนายคลาสไปแล้วอีกหนึ่งครับ บี ซี เอ็ม Beyond ก็ไล่ฮะ คนเดียวฆ่าไปสิบสี่ตัวครับทางด้านฝั่งสตอมสิทธิ์ บี ซี เอ็ม ตีโลชาไปครับ ชิวๆแล้วครับยูรากิฮะ เดี๋ยวน่าจะรอขึ้นบ้านกันต่อฮะ อย่าลืมเก็บโลชานแบนเนอร์ ชาร์ปชูเตอร์ไล่มาลาเวทเหยียบไปจังหวะนี้ครับแต่เปิด บี เค บี ลุยทันหรือเปล่าไม่ไหวครับผมเทมพลาอยู่ในกลางโดงครับ แล้วตรงนี้แบทเทิลทรานบอกไล่ครับซัดลูกบอลนะครับลูกบอลก็ลากไปครับทางด้านยูริกีบอกว่าหยุดเถอะพี่ท็อป พี่ท็อปมาหาน้องเถอะเซฟโยกหลบไปวิสเปอร์โยกหลบ เดินหลีกทางกันแบบเนียนๆนะผมแล้วนี่กดรัวอัพไปท็อปสันยังพลิ้วอยู่ครับยังออกไปได้ครับแต่ บี ซี เอ็ม ไม่ยอมผมพุ่งเข้าใส่ต่อท็อปสันท็อปสันชิวแคลสออกอีกทีหนึ่ง แล้วนี่ครับจัดมาครับฮาปูจะดึงหรือเปล่าทางด้านฝั่ง เอ็ม ซี ครับลุยต่อไม่ได้เรียบร้อยครับโดนสวนมาหายไปอีกหนึ่งครับ กดเคลือบ tower หมดไปแล้วครับเทนด้าจังหวะนี้ ด้านของฝั่ง OG ครับผม ทำการตี barrack ต่อฮะกดเคลือบ barrack ย้ำต่ออีกครั้งหนึ่งครับ และมีใส่สมอเทเสมอใส่เข้ามาอย่างนี้ ไล่ไปอัดหนักครับผมจะ อาร์ พี หรือเปล่าจะ อาร์ พี ไม่ครับผมกระชากไปเลยแล้วกันครับเสียด้วยเอจีโซมีมอทอรอ อาร์ พี ต่อใส่ยูรากิ ยูรากิครับถอยมาโอ้ใส่คนตัดได้สวยกับวิสเปอร์และดีจัดครับแต่ว่า เอ็ม ซี ไม่ยอมครับฮาปูสกีเวอร์กระชากเข้าต่อ อาร์ พี ก็มาเต็มๆเน่งๆครับอัดคาบอไปแล้วเรียบร้อยฮะ เชิงเจอเชิงครับผม วาร์ปดักมาจังหวะนี้ครับสำหรับทางด้านตัวของฝั่ง เอ็ม ซี เอ็ม ซี กระชากย้ำอีกครั้งครับผมความหวังหนึ่งเดียวว่ายังไงท็อปสันโดนเซเลนไปขยับไม่ได้เรียบร้อยครับพี่ท็อปบอลนิ่งเปิดมาเฮกย้ำต่อเซฟินิก ฟินิกรอดไปได้นะครับจะบุชแบกคอครับ บี ซี เอ็ม โยกออกไปก่อนฮะ และทำการเคลียร์ barrack ด้านล่างแตกไปครับทีม OG ยินเสียงมา ใส่สมอเทสเสมออีกครั้งครับ ทางฝั่ง เอ็ม ซี ว่าครับตรงนี้เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับบิยอนก็ไล่กับ บี ซี เอ็ม โรลลิ่งเดิมมาอีกรอบนึงชนไปตรงนี้ ทางด้านฝั่งโทรอดครับถอยหรือเปล่าครับบอลนิ่งก็เปิดไปในแนวหลังอะยังไงดีแบทเทิลทรายบอกควักกันไปใส่หนักที่นั่นอาพีเอาผมไล่ตามรอแล้วซุปเปอร์โนวาครับลาเวทเหยียบมาอัดเต็มครับที่ด้านโดเอ็มซี เอ็ม ซี ไม่รอดซุปเปอร์โนวาลงกันต่อ ปั๊มลงไปแรมนั้นแรมนั้นปั๊มก็กระชากขาดขึ้นก็จีจีคอแล้วครับไวมอน สู้ไม่ไหวครับใน play นี้แล้วก็บททางด้านนี้ครับแตกพ่ายทีมไวครับ เดือดเดือดกันไป เป็นด้านฝั่ง OG ครับชนะไปครับ สองศูนย์ ครับ ไปรอในรอบชิงสายบนนะ OG บอกหวานๆครับเกมนี้ดามมาแบบคมๆฮะบทเลนแบบเนียนๆนะ lane phase ก็ยังสูสีกันนะเอาจริงๆแต่ว่าพอหลังจบ lane phase ทางด้านฝั่งทันด้าไม่ได้เกมเร็วอะไรขนาดนั้นครับเพราะว่าได้เทมพลามาก็จี้ไม่ไหวฮะอีกอย่างหนึ่ง lane phase ก็เหมือนประมาณว่าทิ้งเลนไม่ได้นะมั้งในแต่ละตัวครับคือจริงๆแผนของด้านฝั่งทีมทันด้าเนี่ยต้องจ่าย support มาจัดการสตอมก่อนเลเวลหกนะซึ่งจ่ายไม่ได้จริงๆ แม็กนัทก็ถ้าฮูดวิงไม่เลี้ยงเลนก็ทิ้งนะลำบากส่วนทางฝั่งฟินิกเนี่ยเล่นหน้าป้อมกับท่านเทมพลานะเพราะลูบิกกับไทเนี่ยจ้องจะเล่นคนอยู่ครับโหแล้วเชนเกมนี้เลี้ยงเลนดีจัดครับโทรหลอดเฉิดฉายเลยเชนของพี่เซฟและเชนรวยมากเกมนี้คือมีช็อตหนึ่งช่วงกลางเกมเทมพลาจะไป solo queue เชนยังไม่ได้กด heal สวนมาก็เรียบร้อยหน้าตึงครับ damage สี่หมื่นแล้วสตอม บินพริ้วจริงๆ ไม่มีตัวจับละพูดง่ายๆ อย่างพวกเฮกไลออนอะไรประมาณนี้ฮะ ไปครับผม OG สองศูนย์ ครับ